الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته เกี่ยวกับความเชื่อที่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรง อยู่เหนือทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นไปเนี่ยนะครับ เป็นซึ่งเป็นข้อเท็จจริงที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้แล้วก็เป็นข้อเท็จจริงที่ ได้รับการสนับสนุนนะครับ ด้วยเหตุผล ที่สติปัญญาของคนเราได้ให้การยอมรับแล้วก็ยังเป็นข้อมูลที่สอดคล้องกับ ฐานคิดแล้วก็ข้อมูลที่อยู่ใน ที่อยู่ใน สามัญสำนึกของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดด้วยนะครับ ในประเด็นนี้เนี่ยก็ ยังคงมี บุคคลที่พยายามเข้ามาปั่นป่วนแล้วก็ก่อกวนกับข้อเท็จจริงตัวนี้อยู่เรื่อยๆนะครับหนึ่งใน เรื่องที่เขาหยิบยกขึ้นมาเพื่อก่อกวนแล้วก็ สร้างข้อมูล ในให้ข้อมูลในทิศทางที่ เป็นฐานของการใช้ในการปฏิเสธนะครับข้อเท็จจริงตัวนี้ก็คือเรื่องของการ หยิบยกเอาประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการบอกว่าหรือ หรือ ข้อเท็จจริงที่แจ้งไว้ว่าโลกนั้นมีทรงกลมเนี่ย มันย่อมสวนทางแล้วก็ไปกันไม่ได้กับการที่จะยืนยันว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรง อยู่เบื้องบนนั้นนะครับซึ่ง จริงๆแล้วการยกประเด็นนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับอย่างที่เคยได้มีการให้ข้อมูลแล้วก็ได้บอกกันไปบ้างแล้วว่ามันไม่ใช่ปัญหาอะไรสำหรับคนที่ สำหรับข้อเท็จจริงตัวนี้หรือสำหรับคนที่เชื่อจริงเชื่อตามข้อเท็จจริงที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ประกาศยืนยันเอาไว้ว่าพระองค์ทรงอยู่เบื้องบน มีหนำซ้ำยังเป็นข้อมูลที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ ชี้แจงเอาไว้ด้วยกับ หลากหลายรูปแบบของการชี้แจงด้วยนะครับ ซึ่ง สำหรับใน ข้อสงสัยนะครับหรือว่าข้อโต้แย้งด้วยกับการหยิบยกเอาเรื่องของโลกกลมขึ้นมา คัดค้าน ข้อมูลที่อัลลอฮฺและรอซูลของพระองค์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แจ้งเอาไว้ในประเด็นนี้นั่นก็คือการในประเด็นที่ ได้แก่การที่พระองค์ทรงบอกว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรง อยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นไปนั้น จริงๆแล้วคำอธิบายที่สามารถที่จะให้แล้วก็ชี้แจงให้กับบุคคลที่ ที่ ยังคงมีความแคลงเคืองใจเกี่ยวกับ สองข้อมูลนี้หรือว่าการไปกันได้ระหว่างสองข้อสองข้อมูลนี้นะครับหรือสองข้อเท็จจริงนี้เนี่ย ก็ได้แก่อันที่หนึ่งครับ คำอ้างที่บอกว่าคำอ้างที่อ้างว่าการที่ โลกกลมเนี่ยมันย่อมส่งผลทำให้ คนที่อยู่ใน ขั้วตรงข้ามกันของโลกนั้น มี มี มีทิศที่แตกต่างกันนะครับในการในเรื่องที่เกี่ยวกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หมายถึงคนในสมมติว่าเป็นขั้วขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้แล้วกันนะครับ คนที่อยู่ในขั้วโลกเหนือเนี่ยถ้าหากว่ายืนยันว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอยู่เบื้องบนนะครับ การยืนยันของเขาตรงนี้เนี่ยมันจะส่งผลทำให้คนที่อยู่ขั้วโลกใต้เนี่ยกลายเป็นว่าต้องยืนยันว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ใต้เขาลงไปนะครับ เอ่อซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการสรุปแบบนี้นะครับจริงๆแล้วมันเป็นการใช้ ความเข้าใจที่มันคลาดเคลื่อนแล้วก็ผิดไปนะครับ เพราะว่าการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับบอกว่าพระองค์ทรงอยู่เบื้องบนหมายถึงทรงอยู่ เบื้องบนของคนทุกคนขึ้นไป นะครับไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนของโลกก็ตาม เพราะว่าการอยู่เบื้องบนหมายถึงการเหนืออยู่ อยู่เหนือหัวเขาขึ้นไปครับ ไม่ว่าเขาจะอยู่ตรงไหนสิ่งที่อยู่เหนือหัวของเขาขึ้นไปคือเบื้องบนนะครับ แล้วก็ การที่ คน ที่อ้าง ข้อสงสัยตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยพยายามใช้คำที่มันพูดออกมาแล้วสื่อสารไปในทิศทางที่มันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันผิดนะครับ ซึ่งคำที่เขาใช้แล้วมันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงก็คือการที่บอกว่า คนที่ยืนอยู่ที่ขั้วโลกใต้เนี่ยเท่ากับเป็นเท่ากับว่าเขากำลังอยู่ยืนอยู่ใต้คนที่ยืนอยู่ที่ขั้วโลกเหนือนะครับซึ่ง ใครก็แล้วแต่ที่ทราบถึงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยก็จะพบว่าคำพูดของเขาเนี่ยมันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงนะครับเพราะว่าการสื่อสารหรือการใช้คำที่ถูกต้องเนี่ยเกี่ยวกับประเด็นนี้ก็คือ ทุกคนที่ที่อยู่บนผิวโลกเนี่ยนะครับถือว่าเขายืนอยู่เหนือโลกนะครับทั้งสิ้น ส่วนที่คนที่จะอยู่ เรียกว่าอยู่ใต้โลกเนี่ยก็คือคนที่ มุดลงไปอยู่ในแกนโลกนะครับถือว่าอยู่ใต้โลกนะครับดังนั้น ทุกอย่างที่อยู่เหนือผิวโลกจึงคำพูดที่ถูกต้องที่จะใช้อธิบายกับปรากฏการณ์ตัวนี้ก็คือเขาอยู่เหนือโลกขึ้นมาอยู่ข้างบนโลกนะครับ ดังนั้นคนที่อยู่ขั้วโลกเหนือ และอยู่ขั้วโลกใต้ทั้งทั้งคู่ล้วนแล้วแต่อยู่ อยู่บนอยู่บนโลกทั้งสิ้นไม่ได้อยู่ไม่มีใครทั้งสิ้นทั้งสิ้นที่อยู่ใต้โลก แล้วก็คนที่อยู่ที่ขั้วโลกเหนือเนี่ยนะครับ เอ่อเขาอยู่ข้างบนขณะเดียวกันคนที่อยู่ ขั้วโลกใต้เขาก็อยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็เอ่อแม้ว่า แม้ว่า จุดแนวระนาบนะครับของคนที่ อยู่จากบนผืนผิวของโลกทั้งสองกลุ่มนี้จะเป็นระนาบที่มันตรงข้ามกันแต่ว่าการตรงข้ามกันของระนาบเนี่ยไม่ได้ทำให้ ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเขาเนี่ยมันเปลี่ยนไปคือทั้งคู่ล้วนแล้วแต่อยู่บน ผิวโลกทั้งคู่นะครับ เขาไม่ได้อยู่ใต้โลกลงไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่าคนกลุ่มนั้นที่พยายามสร้างปัญหานะครับแล้วก็พยายามใช้คำพูดที่มันมีปัญหาในการอธิบาย ภาวะโลกกลมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของแล้วเกี่ยวกับเรื่องประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการยืนยันว่าพระเจ้าทรงอยู่เหนือทุกอย่างขึ้นไปเนี่ยนะครับ ถ้าครับเขาอยากจะใช้คำอธิบายในทิศทางนี้เนี่ยการอธิบายของเขาในรูปแบบนี้ย่อมส่งผลต่อหลายประเด็นตามมานะครับไม่ใช่เฉพาะแค่ประเด็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรง อยู่เหนือทุกคนขึ้นไปอยู่เหนือทุกอย่างทุกสิ่งขึ้นไปนะครับ เพราะแม้แต่เรื่องที่ใกล้ตัวที่เรามองเห็น สิ่งถูกสร้างที่มันที่เรามองเห็นอย่างเช่นฟากฟ้าดวงอาทิตย์และดวงดาวเนี่ย ถ้าจะให้อธิบายในทิศทางหรือคำอธิบายของเขาเนี่ย ก็ต้องถูกอธิบายว่าฟ้าเนี่ยก็เป็นอะไรที่อยู่บนและอยู่ล่างในเวลาเดียวกันด้วยนะครับเช่นเดียวกัน ดวงจันทร์ เมฆ ดวงดาวดวงอาทิตย์ ทั้งหมดที่อยู่เหนือหัวเราขึ้นไปเนี่ยต้องถูกอธิบายว่าเป็นอะไรที่ อยู่ข้างบนและอยู่ข้างล่างในเวลาเดียวกันนะครับซึ่งแน่นอนว่าเป็นคำอธิบายที่ใครก็ตามที่รับฟังย่อม ย่อมคัดค้านกับคำพูดแบบนี้และ และรับรู้ว่าคำพูดนี้เป็นคำพูดที่มัน มันเลอะเทอะแล้วก็เป็นคำพูดที่มันไม่สอดรับกับข้อเท็จจริงที่เป็นที่ยอมรับกันของบุคคลทั้งหมดนะครับ เช่นเดียวกันการที่เราส่งจรวดขึ้นไปเนี่ยเราคงไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่าเป็นการส่งขึ้นไป นะครับถ้าหากว่าจะให้อธิบายด้วยกับคำอธิบายของคนในกลุ่มนั้นต้องพูดว่าอาจจะหมายถึงส่งลงไปก็ได้ อาจหรืออาจจะพูดว่าเป็นการส่งขึ้นและลงในเวลาในในเวลาเดียวกันนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ไม่ไม่ถูกต้องแล้วก็ไม่ใช่อะไรที่มันที่คนที่ปกติเขาคุยกันต้องเป็นคนที่มันมีสติปัญญาที่มัน เริ่มหลุดออกไปจากคำว่าความปกติเกิดขึ้นกับเขาเท่านั้นนะครับที่จะพูดแบบนี้ออกมาได้นะครับ แล้วก็ เรื่องนี้นะครับหมายถึงการพยายามอธิบายแล้วก็ใช้คำพูด แบบนี้นะครับ เกี่ยวกับ เกี่ยวกับประเด็นนี้เนี่ยนะครับ ยังส่งผลทำให้นำไปสู่การปฏิเสธในหลายข้อมูลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับบรรดาฟากฟ้าที่เหนือดุนยาขึ้นไป ก็คงไม่สามารถพูดได้ว่าเหนือดุนยาขึ้นไปเพราะว่ามันอาจจะเป็นเหนือหรือใต้ก็ได้ หรือเกี่ยวข้องกับข้อมูลที่เกี่ยวกับนรกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ชื่อว่าเป็นซิจจีนเป็นพื้นที่ที่มัน คับแคบเหมือนเป็นคุกที่กุกที่กักขังนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ใต้ ใต้ผืนดินลงไป นะครับ ทั้งเจ็ดชั้นก็เขาก็คงไม่สามารถพูดแบบนี้ได้เพราะว่า เพราะว่าคำว่าใต้ของเขาไม่ได้หมายถึงใต้พื้นดินคือหลุดนอกโลกออกไปนะครับเขาก็จะต้องปฏิเสธข้อมูลตัวนี้ด้วยแล้วก็จะต้องยังยังยังต้องปฏิเสธเรื่องของของมันเอ่อของการที่มาลาอิกะห์ขึ้นไปบนฟากฟ้าเพราะว่าการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้คำว่าขึ้น ย่อมเป็นคำที่มันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงต้องใช้ว่าขึ้นและลงในเวลาเดียวกันหรือเปล่า หรือแม้แต่เรื่องของการเมียรอดของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ ได้ ได้ขึ้นไปบน ฟากฟ้าแล้วก็ผ่านฟ้าทั้งเจ็ดชั้นนะครับจนกระทั่งไปถึงซิดเราะฮ์มุนตะฮาแล้วก็จนกระทั่งไปถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อรับบทบัญญัตินะครับโดยที่แม้ในที่ถูกต้องแล้วในเหตุการณ์นั้นเนี่ยท่านเนี่ยจะไม่ไม่ได้เห็นท่านอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่ามีฮิญาบปิดกั้นพระองค์อยู่นะครับ ก็ตาม เอ่อถ้าเกิดเขาจะอธิบายนะครับปรากฏการณ์ตรงนี้ตามที่เขาได้พูดไว้แบบเมื่อกี้เนี่ยในเหตุการณ์นี้เนี่ยเขาก็ต้องพูดเหมือนกันว่าจริงๆแล้วท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะพูดว่าขึ้นเนี่ยไม่ถูก ต้องพูดว่าขึ้นและลงในเวลาเดียวกันหรือเปล่านะครับ จะเห็นได้ว่า คำอธิบายนี้เนี่ยมันเป็นคำอธิบายที่มีมีปัญหานะครับส่วนถ้าหากว่าเราจะอธิบายและบอกว่าเอ่อ จริงๆแล้วคำว่าข้างบนมันไม่ไม่ขัดกับการที่โลกกลมเพราะว่าทุกอย่างที่มันอยู่เหนือพื้นผิวอยู่เหนือหัวของเราขึ้นไปเนี่ยก็ ถูกให้ชื่อว่าข้างบนอย่างเต็มปากเต็มคำได้และถูกอย่างถูกต้องแล้วก็ไม่เป็นที่ที่สงสัยนะครับ เอ่อ จริงๆแล้วอีกประเด็นหนึ่งที่ควรจะพูดถึงก็คือจริงๆแล้วเรื่องของคำว่าทิศนะครับ ทิศที่มันโดยภาพรวมเนี่ยทิศมันแบ่งออกเป็นสองอย่างนะครับทิศที่มันเกี่ยวที่มัน จะถูกรู้จักได้ด้วยกับ เอ่อด้วยกับการใช้ วัตถุหรือบุคคลเนี่ยเป็นเป็นที่ตั้งในการกำหนดทิศ หรือที่เขาเรียกว่านิสบีนะครับ เอ่ออย่างเช่นการที่ เราเอาแก้วสองอันมาอยู่ข้างกัน แก้วดำกับแก้วฟ้า อันไหนอยู่ขวา นะครับการที่เราจะรู้ได้ว่าไหนอยู่ขวาก็คือเราต้องต้องต้องเจาะจงตัวอย่างของสิ่งที่เป็นที่ตั้งของทิศก่อน หรือนิสอย่างเช่นอันนี้จะบอกว่าดำนะครับ ดำ จะอยู่บนหรืออยู่ล่าง นะครับ ถ้าเราบอกว่าดำตัวนี้เรา เอาตัวอย่างของทิศมาเจาะจงพูดเกี่ยวกับแก้วดำก่อน ในกรณีแบบนี้เราจะพูดได้ชัดเจนว่าแก้วดำเนี่ยอยู่ข้างล่างของแก้วฟ้าและแก้วฟ้าเนี่ยอยู่เหนือแก้วดำขึ้นไปนะครับ อันนี้เช่นเดียวกันถ้าสลับกัน ตอนนี้แก้วดำก็จะอยู่เหนือแก้วฟ้าขึ้นมานะครับอันนี้เป็นการอธิบายทิศโดยยึดเอาตัว วัตถุหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นเป็นที่ตั้งเพื่อกำหนดทิศหรือที่เรียกว่า ทิศแบบนิสบีนะครับ ซึ่ง ทิศแบบนิสบีเนี่ยเท่าที่เรามีการรับทราบกันหรือว่ามีเราที่ที่เป็นที่รู้จักกันเป็นที่รับทราบก็คือมีทั้งหมดหกทิศใช่ไหมครับ ข้างบนข้างล่างข้างขวานะครับบนล่างขวาซ้ายแล้วก็เฉียงนะครับเฉียงทั้ง ขวาซ้ายนะครับเฉียงบนเฉียงล่างนะครับ ขึ้นไปนี่เรียกว่าทิศนะครับซึ่งคำอธิบายทิศก็จะมีแค่นี้ครับมีข้างบนมีข้างล่างมีขวามีซ้ายมีเฉียงไปทางข้างบนเฉียงไปทางข้างล่างของทางขวาหรือทางซ้ายนะครับ จะเป็นคำในรูปลักษณ์นี้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นการอธิบายทิศโดยยึดเอาวัตถุเป็นที่ตั้งนะครับหรือที่เรียกว่านิสบี มันจะมีทิศอีกรูปแบบหนึ่งครับที่เป็นทิศที่ไม่ยึดเอา วัตถุเป็นที่ตั้ง นะครับแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นเป็นทิศของจริงนะครับที่ไม่ไม่ขึ้นกับสิ่งใดนะครับซึ่ง เวลาเราจะอธิบายทิศใน ในรูปลักษณ์ที่สองนี้นะครับที่มันไม่ใช่นิสบีนะครับที่มันไม่ขึ้นกับกับการกำหนดเอา เอาวัตถุเป็นที่ตั้งเนี่ยนะครับ ทิศในกรณีนี้จะแบ่งออกเป็นด้วยกันสองทิศ นั่นก็คือข้างบนกับข้างล่างเท่านั้น ข้างบนคือสิ่งที่มันเหนือขึ้นไป ไม่ได้อยู่ข้างในสิ่งอื่น ส่วนข้างล่างก็คือสิ่งที่มันอยู่เข้าเข้าไปลึกลงไปในในในสิ่งอื่นอีกทีหนึ่งนะครับอย่างกรณีของ ของฟากฟ้า นะครับ เราถ้าเราก็จะอธิบายหรือพูดถึงทิศเกี่ยวกับฟ้ากับของเกี่ยวกับฟ้ากับดินเนี่ย ในรูปลักษณ์ที่มันเป็นการอธิบายถึงทิศแบบไม่ยึดติดหรือไม่ไม่ไปอิงต่อวัตถุนะครับก็จะเราก็จะสามารถพูดได้ว่าเป็นสองทิศ คือทิศบนที่มันอยู่เหนือทุกอย่างขึ้นไป แล้วก็ทิศล่างที่มันอยู่ใต้ดินหรืออยู่ข้างในสิ่งอื่นนะครับ ก็จะมีอยู่สองทิศซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าพระองค์ทรงอยู่เหนือทุกอย่างขึ้นไปทรงอยู่บนอยู่บนนะครับ แล้วก็เราจะใช้คำว่าบนและล่างเพราะว่านี่กำลังพูดถึงเรื่องของทิศนะครับไม่ได้พูดถึงว่าอยู่ข้างในหรือข้างนอกนะครับ เราจะใช้คำว่าบนและล่างเพราะว่าคำว่าบนและล่างเป็นคำที่พูดถึงทิศนะครับ ด้วยเหตุนี้เนี่ย การที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าพระองค์ทรงอยู่เบื้องบนถ้ามองกันในแง่ของการที่บอกถึงทิศ แบบไม่ได้อิงต่อสิ่งใดทั้งสิ้นเนี่ย ก็คำพูดนี้ย่อมเป็นคำพูดที่เป็นคำพูดที่จริงและไม่ขัดกับข้อเท็จจริงใดๆเลยนะครับเพราะพระองค์ทรงอยู่ เหนือ ทุกอย่างขึ้นไปนะครับไม่ได้ทรงอยู่ในสิ่งถูกสร้างของพระองค์นะครับไม่ได้ทรงเข้ามาอยู่ใน สิ่งที่พระองค์สร้างสร้างไว้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งไหนก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าสิ่งนั้นจะใหญ่หรือเล็กขนาดไหนก็แล้วแต่พระองค์ทรงไม่ได้อยู่ในสิ่งเหล่านั้นแต่พระองค์ทรงอยู่อยู่เหนือทุกอย่างขึ้นไปนะครับ ก็ ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นคำอธิบายที่ ที่ใครเข้าใจตามนี้ ก็จะรับรู้ว่าสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ไว้เกี่ยวกับข้อมูลที่พระองค์ทรงพูดถึงพระองค์เนี่ยเป็นข้อมูลที่ ตรงกับข้อเท็จจริงและสอดคล้องกับความยิ่งใหญ่และก็สอดคล้องกับความเป็นจริงของความเป็นของของการเป็นพระเจ้าของพระองค์นะครับ แล้วก็ไม่ใช่อะไรที่เป็นปัญหาด้วยนะครับส่วนปัญหาอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการพยายามใช้คำพูดอธิบายข้อเท็จจริงสื่อสารออกมาในทิศทางที่มันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงอย่างที่อย่างที่เกิดกับคนกลุ่มเมื่อกี้ที่พยายามหยิบยกเอาเรื่องรูปโลกกลมมาอธิบายและพูดไปใน ในรูปแบบของการสื่อสารที่มันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงเพื่อใช้มาเป็นข้อมูลตั้งต้นในการปฏิเสธคำพูดของอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ซึ่งมันเป็นอะไรที่ที่น่าน่าเศร้าครับถ้าหากว่ามันออกมาจากปากของคนที่บอกว่าตัวเองเป็นมุสลิม แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ที่ต้องเตือนเอาไว้ครับ เราในฐานะผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรายกให้ข้อมูลจากอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์เนี่ยเป็นข้อเท็จจริงขั้นสูงสุด ที่ชัดเจนที่สุด ที่เรานั้นจำเป็นจะต้องให้การยอมรับแล้วก็เชื่อถือนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเรามั่นใจว่าทุกอย่างที่ทุกข้อเท็จจริงที่พระองค์ทรงพูดไว้เนี่ยมันไม่มีทางที่จะขัดกับ ข้อเท็จจริงอื่นๆถ้าหากว่าเป็นข้อเท็จจริงจริงๆและไม่มีทางขัดกับเรื่องของเหตุผล แล้วก็ถ้ามันเป็นเหตุผลที่มันถูกต้อง แล้วก็ไม่มีทางขัดกับเรื่องของสามัญสำนึกที่ถูกบรรจุเอาไว้เพราะทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นข้อมูลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงแต่ว่าข้อมูลที่ให้ข้อมูลที่มันชัดเจนแล้วก็ แล้วก็ เที่ยงตรง ในรูปแบบที่เที่ยงตรงที่สุดก็คือข้อมูลที่ ผ่านมาจากการพูดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอง ได้ชี้แจงเอาไว้แล้วก็ได้ส่งให้สั่งให้ท่านญิบรีลนำมาบอกกับท่านรอซูลของพระองค์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมข้อมูลนี้ย่อมเป็นข้อมูลที่มันชัดเจนที่สุดดังนั้น ถ้าหากว่า เรายอมรับในท่าทีตรงนี้ในฐานะผู้ศรัทธาเนี่ย เราจะไม่มีปัญหา ถ้าหากถ้าจะไม่มีปัญหาหรือว่าไม่พยายามสร้างปัญหา ให้เกิดขึ้นระหว่างข้อเท็จจริงอันสูงส่งตรงนี้ กับเรื่องที่ถูกพูดว่าเป็นข้อเท็จจริงในมุมอื่นๆถ้าหากว่าเราสามารถอธิบายไปในทิศทางที่มัน หรือว่าสามารถเข้าใจข้อเท็จจริงสองทั้งสอง ทั้งสองข้อเท็จจริงนี้ ได้อย่างถูกต้องจริงๆเนี่ยแน่นอนว่าเราจะพบว่าปลายทางของมันคือทั้งสองข้อเท็จจริงเนี่ยย่อมสนับสนุนต่อกัน นะครับ ส่วนเมื่อไหร่ที่เรา อยู่ในสถานะของบุคคลที่อาจจะไม่เข้าใจ ข้อเท็จจริงใดข้อเท็จจริงหนึ่งนะครับ หรือว่า อาจจะไม่เข้าใจจุดเชื่อมโยงระหว่างข้อเท็จจริงทั้งสองข้อเท็จจริงที่มันมีอยู่ อันนี้มันอาจจะทำให้เกิดความสับสนเกิดขึ้นได้แต่ว่าความสับสนนี้ในที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจะไม่ทำให้บุคคลที่เชื่อ ต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์และเชื่อในข้อมูลความเป็นจริงความถูกต้องและความชัดเจนที่อัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแจ้งไว้เนี่ย มันจะไม่ส่งผลและสร้างปัญหาให้เกิดความเคลื่อนเครืองเอ่อคลอนแคลนในความเชื่อหรือความหรือเกิดการ สงสัย สงสัยแล้วก็ เอ่ออย่าพูดถึงเรื่องของการ มอง ข้อมูลจากอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ในทิศทางที่เป็นลบมันย่อมไม่เกิดขึ้นต่อบุคคลที่หัวใจของเขามั่นคงในการศรัทธาต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ แต่ในทิศทางที่เป็นตรงกันข้ามสำหรับบุคคลที่ไม่ได้ศรัทธาหรือศรัทธาแบบหลวมๆหรืออ่อนๆ เอ่อ เนื่องจากการที่เขาไม่ได้เชื่อถือในใน ข้อมูลแล้วก็ไม่ได้ให้น้ำหนักต่อข้อมูลที่เป็นคำพูด ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แจ้งเอาไว้หรือที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ไว้ตั้งแต่ต้น ความไม่ได้เชื่อถือไม่ได้ให้คุณค่า ต่อกิตาบุลลอฮ์ข้อมูลจากกิตาบุลลอฮ์และรอซูลและและหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสภาพนี้เนี่ย ย่อมไม่แปลกที่เมื่อเขาไป เจอกับข้อมูลที่เป็นข้อสงสัยหรือที่ถูกอ้างว่าเป็นข้อเท็จจริงที่ถูกสื่อสารมาในทิศทางที่มันผิดรูปผิดร่างเนี่ย เขาย่อมพร้อมที่จะโยนทิ้ง โยนคำพูดของอัลลอฮ์และรอซูลทิ้งและหันไปหยิบจับเอา สวะหยิบจับเอา ตอที่มันผุพัง ที่ได้แก่ข้อมูลที่ถูก สื่อสารไว้ในทิศทางที่มันผิดรูปผิดร่างหรือถูกเข้าใจใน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 ความเข้าใจที่มันไม่ถูกต้องเนี่ย เอามาเป็น ข้ออ้างในการปฏิเสธคำพูดของอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์เสมอซึ่งท่าทีที่สองนี้มันเป็นท่าทีที่ น่ากลัวเป็นท่าทีที่มันไม่เหมาะสมกับการที่ตัวเอง ไปกันไม่ได้กับการที่ตัวเองบอกว่าตัวเองเป็นผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์แล้วก็ยอมรับและยอมจำนน ใน ในข้อมูลของจากอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือที่แทบจะพูดได้ว่าเป็นคนที่ไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่าตัวเองนั้น ยินดีที่จะให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระเจ้ายินดีที่จะยอมจำนนแล้วก็บอกว่าท่านรอซูลของพระองค์ เป็นรอซูลของพระเจ้าและอิสลามคือศาสนาของพระองค์เขาจะพูดมาได้เต็มปากได้ยังไงครับว่ารอดีตุบิลลาฮิร็อบบันวะบิลอิสลามิดีนัน บิมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบียะทั้งทั้งที่ท่าทีของเขาที่เขาแสดงออกมาเนี่ยมันเป็นการให้เครดิตหรือก็ให้ให้ค่ากับ ข้อมูลจากฝั่งอื่น มากกว่าการการเชื่อถือ ต่อข้อมูลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลของพระองค์ได้แจ้งเอาไว้ ให้ค่ากับเหตุผลที่ตัวเองยกขึ้นมา มากกว่ากับการมากกว่าการที่จะจริงจังต่อการทำความเข้าใจและก็ยอมจำนนต่อข้อมูลที่อัลลอฮ์และรอซูลได้บอกไว้ครับก็ หวังว่าสิ่งที่พูดไปจะเป็นประโยชน์กับ เราคนพูดเองแล้วก็ผู้ฟังทั้งหมดด้วยนะครับญะซากุมุลลอฮุค็อยรอนบารักัลลอฮุฟีกุม ศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม ซุบฮานะกัลลอฮุมะ อัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยก อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์